จากการไปลงสำรวจ พูดคุยกับคนในชุมชนหรือผู้นำชุมชนและก็ชาวบ้านเราก็พบว่าเขามีความสันติสุขอยู่ในใจอยู่แล้วสันติสุขไม่ใช่เกิดจากภายนอกนะคะสันติสุขนี่เกิดจากภายในที่เขาสร้างและเขารู้สึกว่าทุกคนเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน
เพราะเราเชื่อว่าสันติสุขสร้างได้ กลุ่มเยาวชนสื่อสร้างสรรค์เล่าเรื่องราวพหุวัฒนธรรม โครงการพัฒนาหมู่บ้านต้นแบบสันติสุขตามหลักคำสอนของศาสนา พุทธ คริสต์ อิสลาม ในพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการวิจัยให้ได้มาซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดสันติสุขของหมู่บ้านต้นแบบ สู่การต่อยอดและพัฒนาเป็นโมเดลตัวอย่าง โดยที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มีชุมชนบ้านตลาดแขก ตำบลคลัง อำเภอเมือง เป็นพื้นที่เป้าหมาย เบื้องต้นพบว่าการส่งเสริมกิจกรรมของคนในชุมชน มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ให้มีพื้นที่กลางในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยสร้างสรรค์ให้ชุมชนเกิดสันติสุขกับทั้งจำเป็นที่จะต้องส่งผ่านแนวคิด และสร้างความรู้สึกร่วมสู่เยาวชน เพื่อสร้างความสันติสุขที่ยั่งยืนต่อไป
ผู้ใหญ่ จะอยากให้ ความยั่งยืนของชุมชนความเกิดสันติสุขชุมชนที่เกิดขึ้นไม่มีการแบ่งแยกหรือข้ามผ่านความขัดแย้งเราจะทำอย่างไรฝากไปที่เยาวชนเพราะว่าจุดเด่นของชุมชนบ้านตลาดแขกนะคะเมืองนครเมืองแห่งอารยธรรมถูกไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีลักษณะของการอยู่ร่วมกันซึ่งจะมีทั้งโบสถ์มัสยิดนะคะที่ที่อยู่ที่อยู่ใกล้ใกล้กันตรงกันข้ามกันก็มีนะคะทำอย่างไรให้เยาวชนกลับมาสนใจชุมชนของตัวเองนะคะแล้วก็นำเสนอชุมชนของตัวเองเนี่ย ลักษณะจุดดีของชุมชนเนี่ยออกไปสู่ภายนอกเราก็คิดว่างั้นก็อาจจะต้องนำเสนอเป็นคลิปวิดีโอนะคะซึ่งโจทย์เราให้เด็กที่ ชุมชนบ้านตลาดแขกหรือเยาวชนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือนครบันทึกมรดกวัฒนธรรม ชุมชนบ้านตลาดแขกการนำเสนอผ่านคลิปวิดีโอที่นำเสนอเราค่อนข้างจะเด็กค่อนข้างจะทำได้ดีเหนือความคาดหมายซึ่ง คณะผู้วิจัยเนี่ยรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยว่า เด็กสามารถมองมองเห็นมุมที่เราไม่ได้มองเห็นเลยอย่างคณะผู้วิจัยบางครั้งจะเป็นคนนอกพื้นที่ใช่ไหมคะการที่เปิดโอกาสให้เยาวชน ได้ทำสิ่งที่เขา อาจจะไม่เคยทำมาก่อนเป็นเรื่องท้าทายเขาบอกว่าประเด็นที่เราให้โจทย์เป็นเรื่องท้าทายของเขาเพราะทำให้เขาได้สัมผัสวิถีความเป็นมนุษย์หรือวิถีชีวิตจริงๆที่เขาอาจจะมองผ่านไป แล้วการที่จุดเด่นของการที่ทำให้เด็กในพื้นที่ทำกิจกรรมในพื้นที่ทำให้เขาเข้าถึง วิถีเข้าถึงชุมชนได้มากกว่าคนนอกพื้นที่
เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่ทางทีมงานได้มาเปิดโอกาสให้กับเด็กๆเยาวชนเนี่ยนะคะที่เขาเป็นเจ้าของวัฒนธรรมได้นำเสนอวิถีชีวิตที่ที่เขาได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ แล้วก็ได้มีโอกาสได้นำเสนอเป็นโอกาสดีนะคะที่พวกเราผู้ใหญ่ได้เปิดโอกาสให้กับเด็กๆได้เรียนรู้วิถีชีวิตดั้งเดิมแล้วก็นำมาถ่ายทอดผ่านสื่อต่างๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าในนามของกระทรวงวัฒนธรรมที่พี่ดูแลอยู่เนี่ยนะคะเราก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันรักษาสืบทอดแล้วก็ร่วมภาคภูมิใจในวิถีความเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิม
ถือว่าโครงการนี้เป็นจุดนำร่อง แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ต่อยอดก็คือ เราต้องอาศัยผ่านสื่อเทคโนโลยี แล้วการคิดกิจกรรมอะไรกับเด็กเนี้ยนะคะ เราก็ต้องให้กิจกรรมที่เป็นทันสมัยกับเขา คิดว่าโครงการต่อไปนะอาจจะทำเพจที่เกี่ยวกับเยาวชนรักบ้านเกิดก็ได้ หรือว่าจิตสำนึกเป็นของดีหรือจุดดีของชุมชน ซึ่งกำลังคิดว่าอาจจะต้องกลับไปทบทวน แล้วก็มาตั้งโจทย์ใหม่ว่าเพจนี้ต่อไปเราอาจจะเป็นเวทีที่ให้เยาวชนมานำเสนอจุดดีจุดเด่นที่สะท้อนถึง วัฒนธรรมกันอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ ตรงนี้ก็คือโครงการต่อไปที่จะทำทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เมื่อมองไปข้างหน้า ก็อยากให้มาปลูก เยาวชนให้มีคุณธรรมร่วมกันนะคะ และอยากให้เด็กเป็นเด็กดี นอกจากเป็นเด็กดีแล้วของครอบครัวเป็นเด็กดี ของสังคมแล้ว ก็จุดนี้ก็ถือว่าการทำหน้าที่พลเมืองดีของชาติได้เช่นกันค่ะ
การเผยแพร่อัตลักษณ์ท่ามกลางความหลากหลายของทางวัฒนธรรมของชุมชนผ่านการนำเสนอในรูปแบบคลิปวิดีโอสั้นๆโดยเด็กและเยาวชนเป็นการถ่ายทอดจริยธรรมคุณธรรมที่ดีงามปลูกจิตสำนึกตามหลักคำสอนของศาสนาให้รุ่นต่อไปได้อย่างแยบคาย ด้วยว่าการที่เด็กและเยาวชนได้ลงพื้นที่สัมผัสกับบริบทแห่งความสันติสุขของจริงตรงหน้าสิ่งที่เขาพบเห็นจะทำหน้าที่เสมือนเครื่องมือกล่อมเกลาจิตใจเป็นตัวแบบสำหรับก้าวต่อในชีวิตกับเป็นเครื่องมือสะกิดหรือสกัดกั้นเหตุและปัจจัยที่จะนำไปสู่ความสันติสุขหรือความแตกแยกในการใช้ชีวิตของตนท่ามกลางสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้วแต่กรณี โดยที่ในกิจกรรมครั้งนี้มีกลุ่มเยาวชนสนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรม ห้า กลุ่มภายใต้หัวข้อนครบันทึกมรดกวัฒนธรรมบ้านตลาดแขกสันติสุขชิงทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า สองหมื่นสามพัน บาทซึ่งผู้สมัครจะต้องคัดเลือกแหล่งมรดกวัฒนธรรมของชุมชนบ้านตลาดแขกวิถีชีวิตวิถีวัฒนธรรมวิถีประเพณีอาหารพื้นบ้านวัดโบสถ์คริสต์มัสยิดโดยศึกษาและนำเสนอจุดดีของชุมชนเน้นสารสัมพันธ์คุณธรรมตามหลักคำสอนของศาสนาวัฒนธรรมชุมชนในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขโดยที่ความยาวของคลิปวิดีโอไม่เกินสิบนาที คณะกรรมการการตัดสินการประกวดประกอบไปด้วย หนึ่ง นางกฤษยาตระบันพึกวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช สอง นายจตุรงค์กลุนพร้อม หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช สาม นางสาวจิติมาเจริญจิต ประธานชุมชนบ้านตลาดแขก สี่ นายมาวินอ่อนนนทัศน์ ผู้แทนคริสตจักรเบธเลเฮม ห้า นางสาววานีพงยี่ล่า ผู้แทนมัสยิดยาเมียะ โดยมีเกณฑ์การให้คะแนน หก ด้าน ด้านละ สิบ คะแนน รวม หกสิบ คะแนน ดังนี้ ความคิดสร้างสรรค์ เทคนิคการผลิต สาระและความรู้ ความสมบูรณ์ของผลงาน เน้นเนื้อหาสะท้อนวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันของชุมชน ความน่าสนใจที่สื่อให้ผู้อื่นสนใจ มีผลการประกวดอย่างเป็นทางการดังนี้ รางวัลชนะเลิศและรางวัลขวัญใจชาวตลาดแขก ทุนการศึกษา หกพัน บาท พร้อมประกาศนียบัตร ได้แก่ เยาวชนกลุ่ม มาติคาเจอร์ ประกอบด้วย หนึ่ง นายสุรศักดิ์สุขใหม่ หัวหน้ากลุ่ม สอง นายวชิรพล บูรพิบาล ตากล้องและมือตัดต่อ สาม นางสาวสิริยากร จันทรสอน คนดำเนินเรื่อง สี่ นางสาวปรัชญาพร สุวรรณรัตน์ ตากล้องและมือตัดต่อ ห้า นายสายชน โอดฤทธิ์ ผู้ช่วยเบื้องหลัง หก พี่เลี้ยง ว่าที่ร้อยตรีหญิง จุลาลักษณ์ส่งมา เจ็ด นักวิจัย นายวันพระสืบสกุลจินดา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ทุนการศึกษา ห้าพัน บาท พร้อมประกาศนียบัตรได้แก่ กลุ่มเยาวชนพิราบขาว ประกอบด้วย นายวุฒิพัฒน์ บุญเพชร หัวหน้ากลุ่ม สอง นางสาวนวลหงส์ ชูโลก ตากล้องและมือตัดต่อ สาม นางสาวสิริรัตน์ อักษรเงิน ผู้สัมภาษณ์ สี่ นางสาวลัชนก จุ้ยสองแก้ว ผู้ช่วยเบื้องหลัง ห้า นางสาวธิดารัตน์ คงสำคัญ ผู้ช่วยเบื้องหลัง หก พี่เลี้ยง นายนครรัตน์ อัครกุล เจ็ด นักวิจัย นางสาวทิพธิดา ณ นคร รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ทุนการศึกษา สี่พัน บาท พร้อมประกาศนียบัตรได้แก่ กลุ่มเยาวชนกลุ่มยาเมีย พิชบีวิชยู ประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวเกตมณีบรรจง ผู้สัมภาษณ์ สอง นางสาวรัชนกชูสวัสดิ์ ตากล้องและมือตัดต่อ สาม นางสาวสุพรรณษา ลิขิตการ หัวหน้ากลุ่ม สี่ นางสาวอริสา ทรัพย์เพิ่ม ผู้ช่วยเบื้องหลัง ห้า นางสาวธิดารัตน์โอเอี่ยม ผู้ช่วยเบื้องหลัง หก พี่เลี้ยง นายปิยพัฒน์ รักบางบูรณ์ เจ็ด นักวิจัย ดอกเตอร์เอื้ออารี วัยวัฒนะ รางวัลชมเชย ทุนการศึกษา สามพัน บาท พร้อมประกาศนียบัตร ได้แก่ เยาวชนกลุ่ม วี อาร์ Water ประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวสุพิศรา เจยุพัก หัวหน้ากลุ่ม สอง นางสาวพิชชาพร หัสดี ตากล้องและมือตัดต่อ สาม นางสาวมาติกาเจริญผล ผู้สัมภาษณ์ สี่ นางสาวกนกวรรณถาวระ ผู้สัมภาษณ์ ห้า นางสาวชนิตา จิตสามารถ ผู้ช่วยเบื้องหลัง หก พี่เลี้ยง นางสาวมุทิตา ศรีจงกล เจ็ด นักวิจัย นายรังสรรค์ วัฒนาชัยวณิช รางวัลชมเชยและรางวัลขวัญใจมหาชน ทุนการศึกษารวม ห้าพัน บาท พร้อมประกาศนียบัตร ได้แก่ เยาวชนกลุ่มคริสต์มาสประกอบด้วย หนึ่ง นายสุภวัฒน์แสงแพร้ว คนดำเนินเรื่อง สอง นางสาวธัญชนกรวมพงศ์ คนดำเนินเรื่อง สาม นางสาวอาลิสาบุญแก้ว ตากล้องและมือตัดต่อ สี่ นายพีรพัฒน์ขุนทองจันทร์ ผู้ช่วยเบื้องหลัง ห้า นางสาวไอริน ครุฑจ้อน ผู้ช่วยเบื้องหลัง หก พี่เลี้ยง นายณัฐพล เร็วรวด เจ็ด นักวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์กมลาศ ภูวัชนาธิพงศ์ ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทุกกลุ่มเยาวชน และหวังว่าเราจะได้สืบสานเจตนารมณ์แห่งความสันติสุขนี้กันต่อไปนะครับ